สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนคุณครูชื่อครูนิตยานะคะสอนวิชาสังคมศึกษาของชั้นประถมหนึ่งค่ะ นักเรียนดู ดี แอล ที วี กันทุกคนหรือยังคะน่าจะดูแล้วเวลาดู ดี แอล ที วี ให้นักเรียนนั่งดูนะคะไม่ให้นอนดูถ้านอนดูนักเรียนก็จะหลับไปเลยค่ะเพราะคุณครูเห็นแล้วนะคะว่าทีรัตเนี่ยดูไปนอนไปสรุปแล้วทีรัตหลับค่ะครูแอบไปดูที่บ้านมานะเอาละค่ะสังคมศึกษาที่ผ่านมานักเรียนเรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องสินค้าและบริการถูกไหมคะสินค้าคืออะไร อ่ะถ้านักเรียนดูมานักเรียนต้องตอบได้สินค้าเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะแล้วเอาเงินไปซื้อสิ่งนั้นมารอบๆเราตัวรอบๆตัวเราเนี่ยจะเป็นสินค้าเกือบทั้งสิ้นส่วนบริการล่ะ บริการเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่เราเอาเงินไปซื้อบริการนั้นมาเพื่อความสะดวกและสบายครูจะเอาภาพมาให้นักเรียนดูนะและนักเรียนบอกว่าสิ่งภาพที่นักที่ครูเอาให้นักเรียนดูเนี่ยเป็นภาพสินค้าหรือบริการลองทดลองเลยนะอ่าภาพแรกค่ะ ตัดผม ตัดผมเป็นงานบริการหรือเป็นสินค้าคะ เป็นงานบริการถูกต้องค่ะเราให้เขาตัดผมเพื่อให้ผมเราสั้นจะได้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนถูกไหมคะเป็นงานบริการค่ะตัดผมต่อไปค่ะโทรศัพท์มือถือเป็นสินค้าหรือบริการคะ สินค้าถูกต้องค่ะโทรศัพท์มือถือเป็นสินค้าเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ซื้อมาแล้วมันเป็นสิ่งของกลับมานะคะภาพต่อไปค่ะ ช่างซ่อมรองเท้าเป็น งานบริการถูกต้องค่ะช่างซ่อมรองเท้าเป็นงานบริการเอารองเท้าของเราเนี่ยไปให้เขาซ่อมนะคะให้มีสภาพดีกลับมานะคะเป็นงานบริการ ค่ะภาพต่อไปค่ะคือ โทรทัศน์หรือทีวีนั่นเองถ้านักเรียนไม่มีทีวีนักเรียนจะดู ดี แอล ที วี ได้ไหมคะไม่ได้ ดังนั้น ทีวีก็คืองานก็คือสินค้าถูกไหมคะต้องเอาตังค์ไปซื้อมาถึงจะได้ทีวีกลับมาอ่ะภาพต่อไปค่ะอันนี้ ภาพอะไรคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังตัดเสื้อผ้า แล้วเอาผ้าไปให้เขาแล้วเขาก็วัดตัวเราแล้วก็ตัดออกมาเป็นชุดสวยงามเลยถือว่าเป็นงานบริการถูกไหมคะภาพนี้การตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นงานบริการค่ะต่อไปค่ะนักเรียนลองตอบตอบคำถามนะห้ามหลับนะอ้าวภาพนี้ล่ะคะ น่ารักเลยพัดลมสีชมพูเป็นสินค้าหรือบริการคะ สินค้าค่ะจับต้องได้เห็นไหมถ้าเราซื้อไปปุ๊บเราก็จับต้องได้แล้วเอามาเปิดทำให้เราเกิดความเย็นนะคะร้อนๆกลับมาเปิดพัดลมก็จะหายร้อนเลยภาพนี้ภาพนี้นักเรียนคงชอบน่าดูเลยภาพนี้ก็คือขนมนมเนยทอฟฟี่อมยิ้มต่างๆเหล่านี้ก็คือ สินค้าค่ะนักเรียนไปซื้อมาแล้วมากินแล้วก็จะรู้สึกอร่อยอร่อยนะคะภาพพวกนี้ก็คือสินค้าทั้งสิ้นนะคะเอาละนี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ ครับขับรถแท็กซี่เป็นอะไรคะสินค้าหรือบริการคะลูก เราเอาตังค์ไปจ่ายซื้อแท็กซี่เข้ามาไหมไม่ใช่เราเอาตังค์จ่ายให้เขาเพื่อให้เขาขับรถไปยังจุดหมายปลายทางที่เราต้องการอย่างนี้เขาเรียกว่างานบริการถูกต้องค่ะการขับรถแท็กซี่ถือว่าเป็นงานบริการนะคะต่อไปค่ะอ่าอันนี้โซฟาสวยๆนี่เป็นสินค้าหรือบริการคะ เป็นสินค้าถูกต้องค่ะเราต้องเอาเงินไปซื้อมาแล้วก็ได้โซฟาสวยๆมาตั้งไว้ในบ้านนะคะภาพสุดท้ายแล้วค่ะภาพสุดท้ายแล้วภาพสุดท้ายเห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้เขากำลังนวดคุณยายบริการนวดเนี่ย นวดเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าหรือบริการคะนักเรียน เป็นบริการค่ะบริการนวดเพื่อความสะดวกสบายของเรานวดแล้วรู้สึกผ่อนคลายนะคะอาชีพนี้เป็นอาชีพบริการนะคะแล้วแต่ก่อนนั้นน่ะนวดทิ้งร้อยเดียวชั่วโมงละร้อยเดียวแต่ดีเนี้ยชั่วโมงละเกือบสามร้อยแล้วนะคะค่าค่านวดเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะงานบริการชนิดนี้ถือว่ารายได้ดีพอสมควรเอาละค่ะนักเรียนได้เรียนเรื่องสินค้าและบริการสัปดาห์นี้จบไปแล้วนักเรียนเข้าใจไหมเห็นความแตกต่างระหว่างสินค้ากับบริการหรือยัง เร็วๆนี้นักเรียนก็ได้กลับมาเจอคุณครูแล้วแล้วครูจะกลับมาทบทวนให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย